ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของชาคริตแย้มนาม อี พี สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โรงแรมผี รับบทหลวงนฤบาล เป็นต่อ รับบทเป็นต่อเหรียญทอง เหนือเมฆ รับบทพายุ ไฟอมตะ รับบทอาทิตย์ ณ ขณะรัก ภาพยนตร์ แฟนเก่า ภาพยนตร์ มายเบสบอดี้การ์ด ภาพยนตร์ ผู้ชายหลั่นล้า ภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตลาดอารมณ์ รับบทตรัส วิภาคโยธิน เป็นต่อ รับบทเป็นต่อเหรียญทอง คู่แค้นแสนรัก รับบทสงกรานต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต่อ รับบทเป็นต่อเหรียญทอง แม่ยายที่รัก รับบทวันรบ แหม่มแก้มแดง รับบทณดล เหนือเมฆสอง มือปราบจอมขมังเวทย์ รับบทพายุ รับเชิญ ความรักศรัทธาปาฏิหาริย์ซีซั่นสอง ภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต่อ รับบทเป็นต่อเหรียญทอง มายาตะวัน รับบทสมา มนจันทรา รับบทสมา ฟ้ากระจ่างดาว รับบทสมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต่อ รับบทเป็นต่อเหรียญทอง น่ารัก รับบทนาย คาราบาวเดอะซีรีส์ ทรายสีเพลิง รับบทชาญ หรือชาล โอทีผีโอเวอร์ไทม์ ภาพยนตร์ สีเรียงเซียงโต๊ด ภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต่อ รับบทเป็นต่อเหรียญทอง เจ็ดวันจองเวร รับบทซัน แม่เบี้ย ภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต่อ รับบทเป็นต่อเหรียญทอง บุษบาเร่ฝัน รับบทรังสิต เราเกิดในรัชกาลที่เก้า เดอะซีรีส์ รับบทคนถือแถลงการณ์สำนักพระราชวัง ลูกทุ่งซิกเนเจอร์ ภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต่อ รับบทเป็นต่อเหรียญทอง คิดถึงทุกปี ภาพยนตร์ ตาสัมผัสผี รับบทร้อยตำรวจเอกเพชรภูไท เดือนประดับดาว รับบทกันลอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต่อ รับบทเป็นต่อเหรียญทอง คู่ซี้ผีมือปราบ รับบทหมวดสยาม มายาออนไลน์ รับบทวินทาวิน มาตุภูมิแห่งหัวใจ รับบทนายพลทุนอู พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต่อ รับบทเป็นต่อเหรียญทอง เรื่องบนเตียง รับบทเรนและโรมฝาแฝด แม่มดเจ้าเสน่ห์ รับบทตีโรจน์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต่อ รับบทเป็นต่อเหรียญทอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต่อ รับบทเป็นต่อเหรียญทอง วันทอง รับบทขุนช้าง พฤษภาธันวา รักแท้แค่เกิดก่อน รับบทดนัย กามเทพผิดคิว รับบทคิว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต่อ รับบทเป็นต่อเหรียญทอง ทะเบียนสมรส รับบทกล้ารบ หรือกล้า เป็นต่อ รับบทเป็นต่อเหรียญทอง ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาที สัญญาสัญญาณ รับบทผู้กองยอดชาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต่อ รับบทเป็นต่อเหรียญทอง เกมชนคนโสด รับบทพ่อของซัน สัตว์เสือ รับบทอำไพ สงครามสมรส รับบทปรเมศวร์ ศรีไพศาลสกุล จำจนตาย รับบททศพล แบบฝึกรักไม่รู้ล้ม รับบทท่านประธาน ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ